สวัสดีครับ อู่ชัยออโต้ลพบุรีครับ เป็นอีกหนึ่งคันครับ BM นะฮะ X1 นะครับ มาจากสระบุรี นะโอเคลูกสาวมาเดี๋ยวจะรายงานตัวก่อนเลย ดีค่าก่อนสองคนเลย ทะ <laughs> เลาะกันแล้ววันดีก็ไปยืนตรงนู้น โอเคครับ ก็เป็นคันนี้นะครับ ที่เมื่อเช้าเราได้ดูแลลูกค้านะครับ ลูกค้ามา9 โมงเช้านะครับ พอดีผมพูดรัวไปหน่อย <laughs> ลูกค้าท่านนี้นะครับ โทรมานัดผมไว้แล้วมา9 โมงเช้าครับ ก็ ซ่อมอยู่กรุงเทพนะครับคันนี้ นะแต่ก่อนซ่อมศูนย์ครับ ประวัติรถออกป้ายแดงนะครับ ลูกค้าแจ้งนะ แล้วก็ นำรถ ออกจากศูนย์นะครับ มาเช็คอู่นอกได้ประมาณ 5-6 ครั้งครับ นะก็ซ่อมอู่ที่กรุงเทพบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย โอเคครับ อยู่แถวแถวลาดพร้าวนะครับ สรุปว่านั่งดูคลิปผมนะครับ แล้วก็ รู้สึกน้ำมันมันหยดนะครับ ก็เลยลองทดสอบนะครับ ขับมาหาผมที่ลพบุรีนะครับ ให้ช่างลองตรวจสอบนะครับ แล้วก็ จากการตรวจสอบเมื่อเช้านะครับนะ ลูกค้าอยู่ด้วยนะครับ ยืนชี้จุดทุกจุดให้ดูด้วยกัน ลูกค้าก็ เข้าใจนะ แล้วก็เห็นทุกอย่าง โอเค แล้วก็เห็นทุกอย่างนะครับ ในสิ่งที่ผม ชี้ให้ดูนะ ว่ามีจุดบอดจุดไหนบ้าง และไปทำ เปลี่ยนอะไรตัวไหนบ้างนะครับ ก็เข้าใจอย่างสุดซึ้งนะ <laughs> ใช้คำนี้เลยฮะนะ ลูกค้าจึงนัดรถ เอารถมาจอดให้เรานะครับ ให้เช็คในทุกจุดที่เมื่อเช้าเราแจ้งไปนะครับ แล้วจุดไหนที่จะเป็นอันตรายนะครับ ก็ให้พยายามดูแลให้หน่อย นะ ก็ท่านนัดไว้พรุ่งนี้นะ แต่วันนี้วันที่ 20 นะครับ เดือนมกราปี 67 ใช่ไหมครับ ก็ท่านนัดไว้ประมาณ 21 ตอนเย็น ก็วันนี้ไม่รู้ยังไงฮะขับรถมาให้เลยนะครับ เช็คเช้าแล้วเย็นเข้าเลยนะเอารถมาไว้ให้นะครับ ก็เป็นคันนี้นะครับ X1 นะสภาพค่อนข้างใหม่นะครับ น้ำใหม่ทุกจุดครับไม่มีรอยฮะ ไม่มีรอยเฉี่ยวรอยชนเลยครับ ล้อก็ไม่มีรอยครูดนะครับ มีล้อข้างนี้ครูดนิดหน่อยฮะตรงนี้ เล็กๆน้อยๆนะครับตอนรถใช้งานครับนะก็มีบ้างนะครับ แต่ส่วนรอบรถสวยมากครับ เป็นรถมือแรกจริงๆรหัส N46 นะครับ เครื่องที่ทุกคนกลัวกันครับ นะ เรื่องระบบน้ำครับ นะที่อยู่นี้ E46 E90 E เดี๋ยวไหนรุ่นไหนนะฮะ X1 นะครับตัวแรกแล้วก็โฉมนี้ด้วยนะครับนี่ฮะ ก็ทุกคนกลัวครับเรื่องระบบน้ำ นะครับ แล้วก็ถูกขายทิ้งเข้าเต็นท์กันไปเยอะในรุ่นนี้ เพราะว่า maintenance ไม่ถูกวิธีนะครับ ส่วนคันนี้ประวัติเจ้าของบอกว่าซ่อมศูนย์ตลอด ไม่เป็นอะไรมากมายอย่างที่ท่านคิด นะครับ เพราะว่าในขณะที่คนกลุ่มหนึ่งบอกว่ารถคันนี้ รุ่นนี้เครื่องยนต์ตัวนี้ไม่ดีแต่ใน คนอีกกลุ่มหนึ่งบอกว่าใช้แล้วโอเคนั่นหมายความว่าการ maintenance ถูกวิธีไหม เจออู่ที่ดีไหม หรือเข้าศูนย์ตลอดไหมมันจะเป็นตัวบ่งชี้ของ เรื่องประวัติการใช้งานนะครับของตัวรถ เพราะฉะนั้นมันต้องแยกประเด็นให้ได้นะครับถ้าไม่ดีทั้งหมดนะฮะป่านนี้ทุกคนก็คงไม่ใช้แล้ว แล้วรถ X1 ก็ต้องอยู่ในเต็นท์ ขายไม่ออก นะต้องอยู่ล้นในเต็นท์นะครับขายไม่ออกง่ายๆก็ผมอยากจะชี้วัดตัวนี้ท่านเห็นว่าการจะ นำเสนอนะครับของลูกค้าแต่ละคนนะครับหรือการนำเสนอของรีวิวต่างๆให้ท่านพิจารณาให้ดีนะครับ บางครั้งนะครับนี่ไม่เข้าที่นะเนี่ย รอยง้างมาไม่เข้าที่นะเนี่ยบางครั้งมันไม่อยู่ที่ตัวโปรโมทนะฮะเนี่ยกดล็อกนะฮะเข้าแล้วเข้าแล้ว ก็อยู่ที่ช่างนะครับ ว่าท่านจะไปเจอแบบไหนนะครับ ก็คันนี้หลายจุดมากนะครับ10-20 จุดมั้งฮะเนี่ย เข็มขัดวัสดุก่อสร้างครับ โดนมาทุกคันครับ นะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนใหม่ให้ครับนะฮะ ก็แจ้งเจ้าของรถหมดทุกรายการแล้วนะครับเดี๋ยวปลีกย่อยเรามาถกกันนะครับ นะเดี๋ยวเราทำราคาเสนอลูกค้าก่อนนะฮะ แล้วเราเข้ามาว่ากันอีก EP 2นะครับผมจะเอา EP นี้ไว้เป็น EP 1นะฮะ ก็หวังว่าท่านคง ถูกใจนะฮะ FC แล้วก็ท่านที่ผู้เข้ามาชมนะครับ ท่านก็จะได้ความรู้ครับถ้ามีรถเข้ามาครับในทุกยี่ห้อนะครับไม่ว่าเบนซ์ BM นะครับ คุณก็จะได้รู้ไปกับเราครับนะครับ ว่าอย่างน้อยๆยังมีอู่ที่เขา ซื่อตรงนะแล้วก็มีการซ่อมมีมาตรฐานยังหลงเหลืออยู่นะครับยังมีอยู่นะครับ นะส่วนท่านไหนที่อยู่ตามต่างจังหวัดก็สืบเสาะประวัติให้ดี ส่วนท่านนี้เขาอยู่ที่สระบุรีนะ เขาก็ดูแล้วแถวนั้นไม่ค่อยเท่าไหร่ เขาเลย ต้องเดินทางมาจังหวัดลพบุรีก็คือห่างกัน45กิโลนะครับสระบุรีลพบุรี45กิโลครับ ก็เดี๋ยวโฆษณานิดนึงนะครับโฆษณาอู่นิดนึงหากท่านไหนนะครับมี X1 นะครับหรือ BM รุ่นต่างๆนะครับ ใกล้จังหวัดลพบุรีนะครับนำมาให้เราดูแลได้นะครับตรวจสอบ คุณจะมาตรวจสอบเชิงลึกก็ได้ครับหรือคุณจะมาตรวจสอบความพร้อมก็ได้ครับ ผมยินดีรับทุกคันนะฮะ แต่กำหนดเวลาเงื่อนไขคุณต้องมาจอดรถไว้ นะถ้าต้องการให้เราเช็คแบบละเอียดแล้วก็ ไว้ใจเราในกรณีที่เรื่องอะไร เรื่องการทำงานว่าเห็นแล้วว่าอยู่ในเกณฑ์ที่มาตรฐาน แล้วก็ไว้ใจได้นะครับคุณก็ต้องลองมาใช้บริการดู ครับไม่ต้องมากครับซ่อมเล็กๆน้อยๆก่อนครับดูเชิงก่อนครับ แล้วก็ดูทิศทางของอู่ก่อน นะครับหากคุณยังไม่เชื่อมั่น นะครับก็ลองดูนะครับไม่เสียหายนะครับ เหมือนคุณไปอู่ที่ไม่รู้จักหรอครับ ถึงแม้ว่าคนอื่นจะไม่ได้ลง YouTube ใช่ไหมครับหรือคุณไม่รู้จักประวัติเขาคุณเข้าไปเลยถ้าคุณโดนมาตูมหนึ่งเลยเนี่ย ก็เหมือนคุณทิ้งเงินไปเลยนะครับถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นผมพยายามอธิบายให้ฟังว่าการที่เรามาลง YouTube เหมือนดาบสองคม ถ้าตัวช่างไม่ดีจริงทำงานไม่ได้ดีจริงเนี่ย สิ่งที่เรานำเสนอมันก็จะกลับมาทำลายตัวเราเองในที่สุด นะครับถ้าเราทำดีก็อาจจะมีคนมาอุดหนุนเรานะครับใน รัศมีใกล้ๆ ไม่เกิน100 โลเนี่ยครับใช่ไหมฮะนั่นคือผลแห่งเราทำความดี แต่ถ้าเราเกิด นำเสนอข้อความเท็จ หรือข้อมูลการซ่อมรถอันเป็นเท็จ นะครับอุปโลกจัดฉากแต่งเรื่อง เล่นละครนะฮะวันหนึ่งเขาก็ต้องจับได้ครับ เพราะว่า FC หรือผู้ใช้รถเบนซ์ BM เขาก็ ดูได้ด้วยตานะครับ บางท่านเห็นบอกผมนั่งพูดที่โต๊ะแล้วดูแล้วโอเคนะช่าง เขาก็ไว้ใจนะก็อย่าเพิ่งถึงขนาดนั้นนะ มาเจอตัวจริงก็ไว้ น่าไว้ใจยิ่งกว่าบนโต๊ะอีกครับ <laughs> เพราะผมจะพูดแต่ความจริงนะครับแต่พูดเยอะหน่อยเท่านั้นเองก็หวังว่าท่านคงเข้าใจ คือผมต้องการมุ่งให้ท่านเข้าใจ จริงๆแล้วผมเป็นคนพูดน้อยนะ ด้วย นิสัยผมแล้วนะสมัยก่อน แต่ตอนนี้ผมมาทำคลิปเนี่ยฮะ แล้วอย่างเวลาที่ออกไปมันรวบรัดผมพยายามพูดให้มันต่อเนื่องที่สุดแล้วก็กระจ่างที่สุด คุณจะได้เข้าใจแล้วก็ รู้ ความรู้ข้อมูลได้มากในแต่ละคลิปเท่าที่คุณจะรับได้ แล้วผมนึกได้ผมก็จะปล่อยให้หมดว่า เหตุการณ์นี้มันเคยมีมานะอันนี้ไม่เคยมีมานะครับไม่ต้องกักครับคือผมปล่อยหมดทุกคลิป นะเพราะประสบการณ์มันเยอะครับมัน อีกกี่ปีก็คงไม่หมดหรอกครับ บวกกับรถที่เข้ามาใหม่ด้วยเพราะฉะนั้นประสบการณ์ใหม่ๆก็กำลังจะมาส่วนประสบการณ์เก่าก็มีอีกเยอะที่คุณยังไม่รู้นะครับ ก็เราจะไปด้วยกันนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับอู่อภิชัยออโต้ลพบุรีนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะกด Subscribe นะครับกดติดตามนะครับนะตรงนี้สำคัญนะ เพราะว่าคุณได้รับประโยชน์จากผมแล้วนะครับผมหวังว่าคุณคง เผื่อแผ่เพื่อนร่วมโลกนะครับ แชร์เข้าไป ออกไปนะครับ ท่านที่ใช้เบนซ์ BM เขาจะได้รู้เขาจะได้ตาสว่างเขาจะได้เลือกเข้าอู่ แล้วก็รู้ทิศทางการ maintenance นะครับอย่างท่านเจ้าของรถคันนี้นะ เขาคงเข้าใจครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะครับ เขาคงไม่ได้ฟังจากลมปากเราอย่างเดียว เขาต้องดู เหตุผลด้วย ว่าสิ่งที่เราพูดนำเสนอมันใช่ไหม นะครับโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สิ่งดีๆยังไงก็ต้องถูกเปิดเผยอยู่แล้วครับนะฮะความลับไม่มีในโลกครับ นะครับ ท่านที่ เดี๋ยวครับต่อหน่อยครับท่านที่หมกตัวนะครับหรือฝังตัวอยู่ที่อู่ประจำนะครับ ก็ถ้าดีก็อย่าเพิ่งออกมานะครับ ถ้าท่านดีนะรู้ว่าอู่นั้นดีท่านไม่ต้องออกนะครับท่านก็อยู่กับเขาแต่ถ้า ดูแล้วไม่เข้าเกณฑ์ตามที่ผมบอกนะครับไม่เข้าท่านะครับลองเปลี่ยนอู่ใหม่ดูครับ แล้วความจริงมันก็จะถูกเปิดเหมือนคันนี้ฮะ ถ้าเขาอยู่อู่เดิม5ครั้งแล้วเข้าไปครั้งที่6มันก็ไม่เปิดหรอกครับ พอย้ายเข้ามามันเปิดเลยครับ นะความจริงมันจะเปิดออกมานะฮะ แล้วก็ความจริงที่เปิดมันสามารถตรวจสอบได้ด้วยเลยนะครับเป็นสำคัญ โอเคนะครับเยอะแล้วครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณที่รับฟังรับชมนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ